ลูกลิ้นเป็นฝ้าขาวใช่เชื้อราหรือเปล่า สวัสดีค่ะ พบกับพี่กัลค่ะ ในเด็กทารกที่กินเฉพาะนมค่ะ อาจจะมีปัญหาในเรื่องของลิ้นเป็นฝ้าขาวค่ะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามค่ะ ลูกมีอาการดังต่อไปนี้ค่ะ อาจบ่งบอกว่าลูกกำลังเป็นเชื้อราในช่องปากค่ะ 1 ค่ะ กินนมน้อยลงร้องกวนโยเยค่ะ 2 ค่ะ ลักษณะของฝ้าขาวค่ะ จะแตกต่างจากฝ้าขาวปกติค่ะ ฝ้าขาวที่เป็นเชื้อรานะคะ จะมีฝ้าขาวที่หนาคล้ายเป็นเคิร์ฟนมติดที่ลิ้นนะคะ เพดานปากกระพุ้งแก้ม เหงือกค่ะ และก็เช็ดไม่ออกค่ะ 3 ค่ะ ในเด็กที่ดูดเต้านมแม่นะคะ คุณแม่อาจมีอาการเชื้อรานะคะ ที่บริเวณลานนมได้นะคะก็จะเป็นลักษณะแบบสีของลานนมที่เปลี่ยนไปนะคะ มีอาการเป็นสะเก็ดสะเก็ดเล็กๆนะคะ รอบๆลานนม เจ็บแสบนะคะ ที่ลานนมค่ะสำหรับคลิปนี้พี่กัลไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
แหวะนมปกติ vs แหวะนมผิดปกติ สวัสดีค่ะ วันนี้พี่กัลจะมาบอกนะคะว่าแหวะนมแบบไหนปกติ แบบนมแบบไหนผิดปกติค่ะ แหวะนมปกติจะมีปริมาณเพียงเล็กน้อย 1-2 ครั้งค่ะ ในแต่ละวันออกไม่ได้ทุกมื้อ ออกแค่บางครั้ง ลักษณะจะเป็นสีขาวคล้ายลิ่มเต้าหู้ จะเกิดช่วงหลังจากที่ลูกดูดนมเสร็จใหม่ๆ หรือระหว่างที่รอเลย อาการทั่วไปลูกยังสามารถดูดนมได้ปกติ น้ำหนักขึ้นตามเกณฑ์ ไม่ได้ร้องกวนโยเยแต่อย่างใดค่ะ แหวะนมผิดปกติ แหวะนมผิดปกติจะมีปริมาณมาก แหวะเกือบทุกมื้อหรือแหวะทุกมื้อค่ะ ลักษณะที่ออกมาจะมีน้ำดีปน จะออกเป็นสีเขียวๆ อาการลูกจะไม่สบายตัวร้องกวนขณะดูดนม น้ำหนักไม่ขึ้น ถ้าใครมีแหวะนมที่ผิดปกติอย่าลืมไปพบแพทย์ค่ะ
บอกว่ามันมีผื่นอะไรที่พบบ่อยๆ และลักษณะเป็นแบบไหน พร้อมกับวิธีรับมือละกันนะคะ ก่อนอื่นต้องทราบก่อนว่าผิวเด็กทารกนะคะ มีชั้นผิวเท่ากับผู้ใหญ่ แต่แต่ละชั้นมีความบางมากกว่าผู้ใหญ่ ดังนั้นผิวเด็กจึงมักเกิดปัญหาได้มากกว่าผู้ใหญ่นั่นเองค่ะ ทีนี้มาผื่นแรกที่จะเจอบ่อยมากๆ คือผื่นภูมิแพ้ผิวหนังค่ะ อันนี้ก็จะเจอแบบลักษณะเป็นๆหายๆนะคะ เป็นประจำนะคะ เป็นแบบตุ่มแดงหรือตุ่มใสนะคะ มักพบบริเวณแบบใบหน้านะคะ ด้านนอกของแขนขานะคะอันนี้คือผื่นภูมิแพ้ผิวหนังนะ ใบหน้าอย่างนี้นะคะ อันเนี้ยก็คือจริงๆแล้วให้เราดูแลผิวลูกให้แข็งแรง หลีกเลี่ยงสิ่งที่ทำให้เกิดเช่นอากาศร้อนนะคะ อากาศร้อนอย่างเงี้ยเขาก็จะเกิดผื่นเนาะ ตามข้อพับอะไรก็ได้นะ ผื่นแพ้ผิวหนังนะคะ ก็พยายามหลีกเลี่ยงนะคะ ทำผิวลูกให้แข็งแรงนะคะ ในเด็ก1เดือนไม่แนะนำว่าจำเป็น ถ้าไม่จำเป็นไม่ให้อาบน้ำอุ่นแล้วนะคะ นะคะ พยายามอาบน้ำอุณหภูมิปกตินะคะ ยกเว้นว่าหนาวมากๆ ซึ่งบ้านเราก็ไม่ค่อยมีเนาะ อย่างนั้นถึงอาบน้ำอุ่นได้ เพราะว่าน้ำอุ่นน้ำร้อนมันทำให้ผิวลูกแห้ง เมื่อไหร่ที่ผิวลูกแห้งยิ่งก่อให้เกิดการระคายเคืองง่ายค่ะ ทำให้ผิวลูกแข็งแรงไม่อาบน้ำอุ่นหลัง1เดือน ทาครีมหรือโลชั่นบำรุงผิวถ้าลูกใครแพ้มากผิวแห้งมากก็ต้องซื้อโลชั่นที่มันแบบ เป็นตัวที่เป็นแบบเวชสำอางอะค่ะนะคะที่จะเข้มข้นหน่อยที่เอาอยู่นะคะและทายังไงเวลาทาครีมลูกอาบน้ำเสร็จทาครีมให้ได้ภายใน3นาที มันจะซึมซับดีผิวลูกก็จะแข็งแรงโอกาสเกิดพวกผื่นภูมิแพ้ผิวหนังก็จะน้อยลงนะคะ กากน้ำนมกากเกลื่อนน้ำนมกากน้ำนมที่เราเรียกกันนะคะมันจะเป็นลักษณะเป็นวงกลมบริเวณแบบใบหน้านะคะที่ขาวๆเหมือนด่างขาวนะคะจริงๆแล้วอันนี้จริงๆไม่ต้องทำอะไรเดี๋ยวโตขึ้นจะหายเองนะคะยกเว้นว่าคันนะคะ คันอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องไปหาคุณหมอนะคะหรือว่า วิธีดูแลคือหลีกเลี่ยงการถูก แดดจัดนะคะถูกแสงแดดอะไรอย่างนี้นะคะให้หลีกเลี่ยงหรือว่าพยายามทาครีมกันแดดในเด็กที่โตแล้วที่ทาครีมกันแดดได้กันแดดได้นะคะ ผื่นผ้าอ้อม ผื่นผ้าอ้อมก็คือ ผื่นที่ขึ้นรอยผ้าอ้อมตามรอยผ้าอ้อมก็คือ ที่เราใส่ผ้าอ้อมลูกนะคะ ผื่นจะเป็นก็คือ เป็นตุ่มหรือปื้นแดงบริเวณนะคะที่ใส่ผ้าอ้อมนะคะวิธีป้องกันนะผื่นผ้าอ้อม จริงๆแล้วถ้าเมื่อไหร่ที่เริ่มแดงๆเริ่มแดงๆให้เราทาเลย ไม่ใช่เริ่มแดงๆจริงๆแล้วเราทาตั้งแต่เราดูแลตั้งแต่แรกเลยนะคะนอกจากทาครีมบำรุงผิวแล้วตรงบริเวณที่เป็น ส่วนที่ใส่ผ้าอ้อมเนี่ยค่ะตรงแบบง่ามขา ขาหนีบนะคะตรงก้นจิมิอะไรอย่างนี้ให้เราทาพวกขี้ผึ้งต่างๆเคลือบไว้เลยหรือครีมโลชั่นที่เป็น ป้องกันผื่นผ้าอ้อมนะคะมันก็จะทำให้เวลาที่ฉี่หรืออุจจาระออกมาเนี่ยมันจะไม่กัดหรือทำให้ผิวของลูกบริเวณนั้นระคายเคืองก็จะลดปัญหาผื่นผ้าอ้อมได้แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ผื่นผ้าอ้อมเป็นมากเยิ้มแฉะอันนั้นไปหาหมอเพราะมีการติดเชื้อแล้วต้องได้รับยามาทานะคะ ผื่นที่อีกเจอหนึ่งอีกอย่างหนึ่งก็คือผื่นที่4ก็คือผื่นลมพิษผื่นลมพิษก็จะเป็นตุ่มนูนเนาะแดงคันนะคะก็ จะบอกว่าอันนี้จะให้เราสังเกตดูวิธีรับมือคือสังเกตดูว่าลูกเป็นตอนไหนเด็กบางคนหนาวอากาศเย็นเป็นเด็กบางคนไปเล่นโดนเกสรดอกไม้เป็นอันนี้ก็ให้หลีกเลี่ยงสิ่งที่แพ้ถ้าคันก็คือพยายาม ให้ลดอาการคันเพื่อไม่ให้ลูกเกาจนเกิดแผลได้นั่นเองค่ะอันนี้เป็นสีผื่นสั้นๆต่อไปที่ลูกมีผื่นเนี่ยพ่อแม่หลายคนมักจะกังวลนะคะพี่กัลก็จะบอกเสมอว่า ถ้าในเด็กแรกเกิดถึง1เดือนน่ะผื่นผดต่างๆมันเกิดขึ้นได้อยู่แล้วเพราะผิวลูกค่อนข้างบอบบางนะคะดังนั้นก็ยังไม่ต้องกังวลยกเว้นกรณีที่มีอาการคันมากหรือว่าติดเชื้อก็คือจะมีน้ำเหลืองเยิ้ม นะคะเยิ้มๆอย่างนั้นนะคือต้องไปหาหมอเลยในเด็กแรกเกิดถึง1เดือนนะคะ
5 สารอาหารสำคัญในน้ำนมแม่ที่ช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันไม่ให้ลูกเจ็บป่วยง่ายค่ะ นมแม่ค่ะ เปรียบเป็นวัคซีนหยดแรกให้กับลูกน้อย เพราะมีสารชีวภาพที่ให้มากกว่าอาหาร แต่ช่วยให้ร่างกายของลูกมีการสร้างภูมิคุ้มกันโรคค่ะ สารอาหารตัวแรกค่ะเป็นแอนติบอดีนะคะโดยเฉพาะนะคะ IgA ค่ะ ตัวนี้นะคะจะช่วยเคลือบเยื่อบุทางเดินหายใจ เยื่อบุทางเดินอาหารค่ะ ก็จะช่วยลดการเกิดไข้หวัดท้องเสียได้ค่ะ 2 ค่ะ โอลิโกแซคคาไรด์ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นพรีไบโอติกนะคะในน้ำนมแม่ที่จะช่วยป้องกันไม่ให้เชื้อโรคนะคะ เกาะที่ผนังของลำไส้และยังช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันในลำไส้ให้ทำงานได้ดีขึ้นค่ะ 2 ค่ะ เม็ดเลือดขาวในน้ำนมแม่ เม็ดเลือดขาวค่ะจะเป็นตัวกัดกินเชื้อโรคนะคะ เมื่อลูกเจ็บป่วยค่ะ หรือแม้กระทั่งนะคะในช่วงที่แม่หรือลูกป่วยค่ะ ตัวเม็ดเลือดขาวก็จะมีการเพิ่มปริมาณมากขึ้นเพื่อไปทำลายเชื้อโรคค่ะ 4 ค่ะ แลคโตเฟอรินตัวนี้นะคะสำคัญมากๆเลยค่ะ มันจะจับกับธาตุเหล็กค่ะส่งผลให้แบคทีเรียไม่สามารถเจริญเติบโตได้ก็ลดการติดเชื้อนั่นเองค่ะ และ 5 ค่ะ ไซโตไคน์ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นสารที่ส่งสัญญาณให้กับภูมิคุ้มกันค่ะ ช่วยกระตุ้นการทำงานของเซลล์ภูมิคุ้มกันของลูกน้อยค่ะ ดังนั้นค่ะพี่กัลก็อยากจะแนะนำว่าหากคุณแม่คลอดลูกน้อยนะคะ ก็มาเลี้ยงลูกด้วยนมแม่กันนะคะ อย่างน้อย 6 เดือนค่ะ คลิปนี้พี่กัลไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ